สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง City to Tarot Street นะคะ วันนี้มาในคอนเทนต์ที่ว่า ถ้าคุณหายไปนะคะ เขาจะรู้สึกอย่างไร ถ้าคุณหายไปจริงๆ เขาจะรู้สึกอย่างไรนะคะ กำลังหาสัญลักษณ์อยู่ว่าจะเอาเป็นแบบไหนดี สมุดโน้ตเช่นเคยละกันเนาะ โอเค เดี๋ยวขอหยิบก่อน อ่ะ สมุดโน้ตเล่มแรกนะคะ สีฟ้า สมุดโน้ตเล่มที่สอง สีชมพู สมุดโน้ตเล่มที่สาม น่าจะเป็นสีครีมหรือไม่ก็น้ำตาลนะคะ โอเค เลือกจากสมุดโน้ตที่ดึงดูดใจรู้สึกชอบและรู้สึกว่าใช่ ไปฟังผลการทำนายได้เลยค่ะ กับคนที่ที่ว่า ถ้าคุณหายไปหายไปเลยนะ เขาจะรู้สึกอย่างไรนะ เลือกได้แล้วไปฟังผลการทำนายได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกสมุดโน้ตสีฟ้ากับคอนเทนต์ที่ว่า ถ้าคุณหายไปนะคะ เขาจะรู้สึกอย่างไรเนาะ โอเค มาดูสถานการณ์คุณและเขาก่อนนะ เป็นตัวแบบโดยรวมนะคะ อย่าซีเรียส อย่าเครียดกับผลการทำนายนะ ไม่ใช่ดวงคุณนะคะ ดูขำๆก็พอ แปดเหรียญเนาะ สองไม้ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ถ้าไม่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องก็มีความห่างเหินกันเกิดขึ้น คุณกับเขายังพูดคุย ยังมีการ action อยู่ หรือนัยยะหนึ่งก็ทำงานในที่เดียวกัน หรือคุณกับเขามีความสัมพันธ์ในลักษณะที่มีต้องต้องมีอะไรทำร่วมกันอยู่นะคะ รู้จักกันมานาน อาจจะเป็นเพื่อนในที่เรียนที่ทำงานกันก็ได้นะคะ อืม เอ่อ มีการเข้าๆออกๆอยู่ในความสัมพันธ์เนาะ มันเป็นสภาวะของความนิ่งๆเฉยๆกันนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ขอดูต่อหน่อย เจ็ดถ้วย สองเหรียญ หกเหรียญ บางคู่บางเคสอาจจะมีการช่วยเหลือทางด้านการเงินนะคะ การ support กัน เนาะ ทำธุรกิจด้วยกันนะคะ อืม Justice เนาะ Knight of Pentacles Two of Wands Knight of Pentacles ความสัมพันธ์แทบจะไม่ค่อยมีความโรแมนติกนะคะ แทบจะไม่ค่อยมีความหวือหวา เอ่อ สถานการณ์มันไม่เหมือนเป็นคนรักกันเลยนะคะ เจ็ดถ้วย Queen of Wands Justice ตอนนี้อาจารย์มองว่าหน้าไพ่เนี้ยเหมือนคุณน่าจะถอยออกมา บางคนมีการถอยออกมาจากความสัมพันธ์เนาะ มีการ work การทำงานในความสัมพันธ์ก็จริง แต่แบบเหมือนทำในสิ่งที่ต้องทำร่วมกัน สิ่งที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันเท่านั้นนะคะ มันไม่ถึงกับว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนคู่รักกันเลยนะคะ อืม ที่เรียนที่ทำงานที่เดียวกัน ใจคุณนี่แทบจะไม่เหลืออะไรให้เขาเลยเนาะ เออ เขาดีมาคุณดีกลับ เขา action มาในลักษณะที่ เอ่อ สมควรแก่เหตุนะ ถ้าจะอ่านตามไพ่เนี่ย คุณก็ทำกลับในลักษณะที่สมควรแก่เหตุนะคะ มันไม่มีถึงความโรแมนติก ความรักที่อะไรที่เกิดขึ้นในนั้นเลย โมเมนต์คุณก็เฉยๆ นิ่งๆไปแล้วก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์เนาะ เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีตุล ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ อืม คุณก็ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่เนี่ย เขาเรียกว่าอะไร มันเป็นอะไรนะ มันเป็นเจ็ดถ้วยนะคะ แต่คุณก็ทำงานในความสัมพันธ์ เหมือนว่า เอ่อ คุณก็ไปจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ เพราะว่ามีภาระหน้าที่หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้อง work เหมือนกัน ถ้าเกิด เอ่อ บางคนถ้าเกิดไม่ได้มีอะไรอะ ต้อง work ทำงานด้วยกันในเรื่องของความ เรื่องของมีการทำอะไรร่วมกัน ก็ด้วยความว่าคุณก็ยังมีใจให้เขาอยู่ แต่เพียงแต่ว่า feel ของคุณ ความรู้สึกของคุณมันเป็นในลักษณะที่มัน มันไม่พยายามอะไรมากแล้วอะนะ อืม อ่ะ โอเค มาดูกันนะคะว่า ถ้าคุณหายไปจริงๆนะ เขาจะรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ สองถ้วย โอเค Nine of Swords ทำไมถึงต้องรู้สึกอะ ไม่เข้าใจ Nine of Pentacles อยากรู้อะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไง แต่อันนี้เราดูถึงอนาคต ถ้าคุณหายไปจริงๆอะนะ อืม แปดถ้วย reverse นะคะ แจ้งประชาสัมพันธ์เปิดคอร์สเรียนอ่านไพ่ทาโร่ขั้นพื้นฐาน Basic Course เป็นคอร์สกลุ่มนะคะ เราจะเรียนกันในวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ เอ่อ รับรองว่าคอร์สนี้จัดหนักจัดเต็ม เหมาะสำหรับคนไม่มีพื้นฐานหรือไม่เข้าใจการร้อยเรียงอ่านไพ่ อาจารย์จะสอนทุกทุกอย่างให้คุณได้รู้เลย คุณเรียนจบคอร์สนี้ไปคุณสามารถไปทำนายดวงได้เลยแน่นอนนะคะ ไม่ต้องไปเรียนเสริมเพิ่มเติมอะไรก็ได้เนาะ หรือคุณจะไปหารายได้พิเศษจากการทำนายดวงก็ได้นะคะ ถ้าสนใจก็ เอ่อ แอดไลน์จองที่เรียนกันได้ ราคาคอร์สอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สองถ้วย หนึ่งถ้วย ถ้าคุณหายไปเขาจะรู้สึกอย่างไร Nine Swords The Emperor คนคนนี้นะคะ เหมือนความรู้สึกช้าจังอะ Strength Nine of Pentacles แปดถ้วย แปดถ้วย Reverse เนาะ อืม ห้าดาบ แปดถ้วย Reverse ห้าดาบ The Tower ขอดู The Tower หน่อย Nine of Wands อืม แปดถ้วย เก้าถ้วย โอเคเนาะ เอ่อ คนคนนี้เป็นคนที่มีอีโก้จัดมากจากหน้าไพ่นะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออก หรือแสดงว่าเขาต้องการคุณในความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ อันนี้ต้องบอกตามหน้าไพ่เนาะ ที่ผ่านมาคุณแทบจะไม่รู้เลยว่าเขามีใจให้คุณ ที่ผ่านมาบางคนอาจจะเป็นคู่รักกันก็ได้นะ แต่ความดูแลใจใส่จากเขาเนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณแทบจะไม่ได้อะไรจากเขาเลย กลายเป็นความเฉยชา แล้วก็เฉยชินจากตัวคุณเองที่คุณไม่ได้ซีเรียสกับเขาแล้วนะ เอ่อ ถามว่าคุณก็ไม่ได้ไปไหน แต่หัวใจคุณถดถอยออกไปมากในเรื่องของความรัก ในลักษณะนี้ดูเหมือนเขาแบบไม่ค่อยจะแบบ support ดูแลใจใส่คุณนะคะ ที่ผ่านมา เพราะว่ามันมีหนึ่งกับแปด แปดถ้วยมันเป็น reverse เนาะ คนคนนี้ที่ผ่านมาคุณจะเป็นคนที่คอย spoil ให้ความสำคัญกับเขามากๆเนาะ เพราะมี The Emperor เก้าดาบ The Emperor ตรงนี้ด้วย คือเป็น feel ของการว่าเป็นคนสำคัญในชีวิตของคุณ จนในที่สุดวันหนึ่งมันก็เฉยชาเนาะ เขาไม่ทำอะไรอะ เพราะความมั่นอกมั่นใจในตัวเขาเอง ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง อีโก้ที่เขาเป็น ข้อที่สาม ความเคยชินกับการที่คุณถูกคุณ spoil อันนี้ต้องบอกแบบนี้เนาะ เคยได้รับความสำคัญมาตลอด เขาเลยไม่ค่อยจะพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ หรือรักษาคุณไว้ในความสัมพันธ์ จนในที่สุดนะคะ อืม ถ้าคุณหายไปจริงๆอ่ะ มันเขา มันจะทำให้เขาได้รู้ว่าเขากำลังสูญเสียความสำคัญจากคุณไป แล้วจะรู้ตัวว่าเขารักคุณ แต่จะ แต่มันจะเป็นวันที่คุณไปแล้วนะ เก้าดาบ The Emperor Nine of Pentacles เครียดนะคะ วิตกกังวลมาก เรารู้สึก เอ่อ กับภายในใจว่า เอ้ย เขา ตัวเขาเองเนี่ย มันไม่ได้สำคัญกับคุณแล้วหรอ เขาอยากได้ความสำคัญตรงนี้กลับคืนมาเนาะ Nine of Pentacles Strength แต่ถามว่าเขาทำอะไรไหม อืม อาจารย์ว่าทำนะ แต่ก็ทำไม่เยอะอีกเช่นเคยนะ <laughs> หน้าไพ่เนาะ จะทำไม่เยอะอีกเช่นเคย แต่จะแสดงออกในลักษณะที่ว่าเขายังต้องการคุณ ให้คุณได้รู้สึกคนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยตัวเองมากสักเท่าไหร่ แต่แน่นอนบอกเลยนะคะ ถ้าคุณหายไปจริงๆ เขาจะรู้สึกอย่างไร เขาจะสูญเสียความเป็นตัวตนและความมั่นใจในตัวเองเยอะมากนะ ถ้าคุณหายไปอย่างชัดเจนนะ ต้องบอกเลยว่าเขาจะละความเป็นตัวตนของตัวเองลดลงไปได้เยอะเลยเนาะ The Tower เก้าไม้ อืม แต่ว่าเหมือนเขาก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณนะ แต่ในความที่คุณจะเงียบหายไปเนี่ย เอ่อ ความรู้สึกของเขาแน่นอนมันไม่ได้กลับมาคืน คืนมาเหมือนเก่า วิตกกังวล ความมั่นอกมั่นใจในตัวเขาเอง ก็ลดน้อยถอยลง และเขาก็รู้ตัวได้ว่าเขารักคุณ เขาจะมีการ action อยู่นะคะ ที่จะพยายามรักษาคุณไว้ แต่มันไม่ได้แบบ เป็น feel แบบ เอ่อ ยังไงอะ อาจารย์มองว่าเขาจะดูแลคุณดีในระดับหนึ่งเลยนะ เมื่อเขา คือเมื่อไหร่ที่เขารู้สึกว่าคุณไม่โอเคในความสัมพันธ์ เขาก็จะมีการเข้ามาทำงานในความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณได้รู้ว่าเขายอมแล้วนะ ในลักษณะแบบนี้เนาะ อืม เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองขึ้น The Tower เก้าไม้ ขอดู The Tower หน่อย Jim Press High Princess ถึงแม้ไม่ได้กลับไปเป็นเหมือนเดิมนะ ไม่ได้อยู่ในสถานะเดิมนะคะ แต่เขายังมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์เนาะ เพราะฉะนั้นเขาจะรู้สึกอย่างไรก็รู้สึกว่ารัก แล้วสูญเสียคุณไปไม่ได้ จะมีการ action ที่พยายามรักษาคุณไว้อยู่ในความสัมพันธ์อยู่เนาะ โอเค ก็จบให้เป็นดวงแบบโดยรวมนะ อย่าซีเรียส อย่าเครียดกับผลการทำนาย เขาหรือคุณอาจจะเกิดใน เอ่อ ลัคนาราศีธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ราศีเมษ ราศีสิงห์ ธาตุดิน พฤษภกันมังกรได้นะ อืม เขาเป็นคนไม่ค่อยแสดงออกนะคะ แต่เขาก็ move on ไปจากคุณไม่ได้เลยเนาะ โอเค ก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวลงคอร์สเรียน แก้ไขพลังงานตัวเลขติดต่อ เอ่อ ใช้บริการด้านอื่นๆ เช่นเปลี่ยนชื่อนามสกุลก็ติดต่อตามช่องทางได้เลยนะคะ ขอบคุณช่วยการไลค์ ขอบคุณช่วยการ Subscribe ขอบคุณช่วยการเดินทาง ขอบคุณที่เดินร่วมทางกับอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกสัญลักษณ์ เอ่อ สมุดโน้ตสีชมพูเล่มนี้กับคอนเทนต์ที่ว่า ถ้าคุณเงียบหายไปเลยนะคะ เขาจะรู้สึกอย่างไรนะ เงียบหายไปเลยนะ โอเค เดี๋ยวไปดูสถานการณ์ของเขาก่อนนะ แน่นอนไปดูแบบโดยรวม อย่าซีเรียส อย่าเครียดกับผลการทำนายนะคะ คำครับพอ อ่ะ มาดูกันค่ะ Six of Wands คุณยังอยู่ในความสัมพันธ์กันอยู่นะคะ อาจจะมีการข้องเกี่ยวเรื่องของงาน สิ่งที่ต้อง work ร่วมกัน ยังไม่ได้หายความสัมพันธ์ อาจจะรู้จักกันในที่เรียนที่ทำงาน ต้องจะเจอกันอยู่เนาะ แต่ไม่ค่อยมีความโรแมนติกสักเท่าไหร่ มีความคลุมเครืออยู่ในความสัมพันธ์ มีเว้นระยะห่าง เอ่อ ห้าเหรียญ ไม่ค่อยคุยกันนะ ช่วงนี้คุณกับเขาไม่ค่อยคุยกันเลยนะ คุณน่ะถอยออกมาจากความสัมพันธ์นี้เลยนะ เมื่อก่อนคุณกับเขาน่าจะสนิทกันมากกว่านี้นะคะ เอ่อ ชิดใกล้ใกล้ชิดกันมากกว่านี้ แต่ตอนนี้อาจารย์มองว่าคุณถอยออกมาเลย เหมือนว่าถ้าไม่จำเป็น คุณก็ไม่มีการ action อะไรไปหาเขา คุณจะ action หรือมีความสัมพันธ์อะไร หรือมีการ work อะไรทำงานในความสัมพันธ์ก็คือ เอ่อ สิ่งที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ พูดคุยเท่าที่จำเป็นนะ ในลักษณะแบบนี้ ตอนนี้แบบคุณถอยมา มันก็มีความเหงาเนาะ เมื่อก่อนเราเคยสนิทกันมากกว่านี้นะ ขอดูห้าเหรียญหน่อย สองเหรียญก็คุยกันอยู่นะคะ แต่ไม่เยอะ ถอยออกมาเยอะมากนะคะ อาจารย์มองว่าคุณถอยออกมาเยอะมาก เอ่อ คุณไม่พยายามหรอกว่ะ อืม ในความสัมพันธ์ทำเท่าที่ทำละกัน ในลักษณะแบบนี้เนาะ อืม สองดาบ โอเค อ่ะ เราก็ไปดูกันต่อนะว่า ถ้าคุณหายไปจากเขาจริงๆนะคะ เขาจะรู้สึกอย่างไร แจ้งประชาสัมพันธ์เปิดคอร์สเรียนอ่านไพ่ทาโร่ขั้นพื้นฐานนะคะ Basic Course นะ คอร์สกลุ่มเราจะเรียนกัน สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะ อ่า ราคาคอร์สอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามจองที่เรียนกันได้ สอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ รับรองว่าคุณลงคอร์สนี้คุณจะอ่านไพ่ได้แน่ อ่ะ มาดูกันค่ะ อืม Five Cups ถ้าคุณเงียบหายไปจริงๆ เขาจะรู้สึกยังไง ผิดหวังนะคะ เก้าถ้วย ห้าถ้วย เก้าถ้วย หนึ่งถ้วย สิบถ้วย Nine of Pentacles Cave of Cups The Moon Six of Cups มันเหมือนเพื่อนเก่านะคะ ความสัมพันธ์คุณอาจจะเป็นเพื่อนเก่ากันมาก่อน หรือเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องนะ ที่เรียนที่ทำงานก็ได้นะคะ Devil Nine of Pentacles ห้าไม้ Devil เขาไม่ไปจากคุณนะคะนะ ถ้าคุณเงียบหายไปจริงๆเนาะอืม เหมือนว่าในที่สุดความสัมพันธ์จะได้กลับมาอีกนะ เออ ถ้าคุณเงียบไปยังไงก็ยังกลับมา เป็นความสัมพันธ์ที่อาจารย์มองว่ามันยังไม่จบนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณกับเขามันยังไม่จบนะคะ เป็นไพ่ถ้วยขึ้นมาแบบหลักมาก เขาก็เสียความรู้สึกเยอะเหมือนกันนะ ถ้าคุณเงียบหายไปจริงๆเนาะ เหมือนว่าที่ที่ผ่านมาเหมือนเขาเองก็พยายามในความสัมพันธ์ ซึ่งตัวคุณอาจจะมองว่า นั่นเหรอคือความพยายามแล้ว แต่ในมุมของเขาเขามองว่าเขาพยายามรักษาความสัมพันธ์นี้ในระดับหนึ่ง ตัวเขานะคะ คุณอาจจะดีกว่าคนที่ดูมีอีโก้ ดูเจ้าชู้ ดู friendly ดูแบบมีความเป็นตัวตนเยอะนะคะเอ่อ คือแบบ ในความสัมพันธ์บางคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนได้ด้วย คือเขาไม่ต้องทำอะไรเยอะ คุณก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์กับเขา ต้องบอกแบบนี้เนาะ เมื่อก่อนเขาจะเป็นคนที่คอยจะควบคุมหรือ manage ความสัมพันธ์ด้วยตัวเขาเองอยู่เสมอ มันทำให้แบบคุณค่าในมุมที่เขารู้สึกตั้งแต่อดีตนะคะ เพราะคุณยอมเขาแหละคุณรักเขาเนาะ คุณเข้าหาเขาก่อนเงี้ย เอ่อ ทำให้คุณค่าความสัมพันธ์ คุณค่าคุณในความสัมพันธ์เนี่ย เขาอาจจะไม่ได้ให้คุณเยอะในอดีตนะคะ ในอดีตเนาะ แต่ในความสัมพันธ์เนี้ย ยังไงมันก็จะมีการกลับมาสานต่ออยู่ในความสัมพันธ์อยู่ดี เพราะฉะนั้นถ้าคุณเงียบหายไปจริงๆ ก็ความรู้สึกของเขาเหมือนเขาก็ อ่านตามไพ่นะคะ ก็คือเขาก็บอกมองว่าเขาพยายามในความสัมพันธ์แล้ว เขาทำได้เท่านี้นะ เอ่อ คุณต้องการอะไรมากกว่านี้อีก และเขาก็จะไม่ได้แสดงออกหรือ action อะไรกับคุณมาก เขาจะอยู่ในพื้นที่ของตัวคุณเอง เอ่อ ตัวเขาเอง แต่ในที่สุดมันจะมีเหตุปัจจัยนะคะ อาจจะเป็นจากตัวคุณ หรือจากตัวอาจารย์มองว่าเป็นจากตัวคุณอ่ะ จะมีการ action ที่ไปหาเขา เนาะ เอ่อ เหมือนว่าคุณอาจจะใจดีแล้ว คุณอ่อนแล้ว คุณไม่ คุณปล่อยวางกับความสัมพันธ์ แต่คุณก็ไม่ได้รังเกียจเขา อาจจะมีการ action แล้วก็มีการกลับมาสานความสัมพันธ์กันใหม่ เป็นในลักษณะเป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อ ดูแลกันและกัน เหมือนเพื่อน เหมือนคนที่รู้จักกันมานาน ในลักษณะแบบนี้นะคะ Nine of Pentacles ห้าไม้ Devil ขอดู Devil หน่อย อาจารย์มองว่าในที่สุดคุณจะไม่ได้ซีเรียสกับเขาเยอะแล้ว ไม่ได้ซีเรียสอะค่ะนะ แต่เขาเนี่ยซีเรียส Chariot โอเค Devil Chariot ในมุมของเขาเขายังซีเรียส ในการที่คุณเปิดโอกาสหรือกลับมาหรือแสดงออกว่า เออโอเค คุณไม่ได้ซีเรียสกับความสัมพันธ์แล้วนะ คุณก็เออพูดคุยกับเขาหรือมีการ action หรือทักทายพูดคุยหรือแสดงออกบางอย่าง ที่ทำให้เอ่อ คุณให้เขารู้ว่า เออ คุณก็ไม่ได้อะไรแล้วนะ มันทำให้เขาคิดไปเอง อันนี้ขอคิดไปเองนะคะ มองว่าเขาคิดไปเองอะว่าคุณยังมีใจให้กับเขาอยู่ และสิ่งที่คุณทำตอนนี้คือแค่คุณต้องการอยากเอาชนะเขา ที่คุณไม่กลับมาในความสัมพันธ์ หรือพยายามที่จะมีเขาในความสัมพันธ์เหมือนเมื่อก่อน เพราะคุณแค่ต้องการอยากเอาชนะเขาเท่านั้น เขากลายเป็นคนที่ซีเรียสแทนนะคะ แต่คุณไม่ได้ซีเรียสแล้ว โอเค งั้นสรุปอีกครั้งนะคะ ถ้าคุณเงียบหายไปจริงๆ เขาจะรู้สึกอย่างไร ก็เขาก็ทำได้เท่านี้ ตัวคุณเองควรจะเข้าใจ แล้วเขาก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เขาจะไม่พยายามทำอะไรในความสัมพันธ์ รู้สึก fail รู้สึกแบบเออเสียดายเหมือนกัน แต่ก็เป็นได้เท่านี้ แต่ในที่สุดมันจะมีการกลับมาสานต่อในความสัมพันธ์อีก อาจจะมาจากตัวคุณที่คุณไม่ได้ซีเรียสกับความสัมพันธ์นี้แล้ว แต่กลายเป็นเขากลายเป็นคนที่ซีเรียสเอง เพราะการที่คุณกลับมา มันทำให้เขา คือเขายัง move จากคุณไม่ได้นะ แต่เขาก็คิดว่าคุณต้องการเอาชนะเขาเพื่อให้เขาแสดงออกว่าเขาต้องง้อคุณในลักษณะนี้ แต่คุณไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยนะคะ เออ ก็อยู่ในความสัมพันธ์ action พูดคุย พูดคุย แต่คุณไม่ได้เจาะจงที่จะพูดคุยกับเขาขนาดนั้น บางคนอาจจะเห็นในสื่อโซเชียลกันอยู่ กดไลค์ส่อง story ในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็รู้สึก fail ขาดความมั่นใจไปบ้าง แต่เป็นคนมีโก้จะไม่ทำอะไรจนกว่าคุณจะเปิดโอกาสให้เขากลับมานะ โอเค ก็จบให้เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกราศีมีน ราศีมังกร ราศีกรกฎได้นะคะ Chariot อืม เขาก็อยู่ห่างๆแบบห่วงๆธาตุดินพฤษภกับมังกรด้วยเนาะ เออ แต่เป็นคนที่มีอีโก้จัดมากนะคนเนี้ย <laughs> เอออยู่ห่างๆแบบห่วงๆยังไงเขาก็ move on ไปจากคุณไม่ได้ คุณไม่ได้ซีเรียสแต่เขาซีเรียสนะคะ โอเค เป็นดวงแบบโดยรวม เพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสกับผลการทำนายนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวลงคอร์สเรียนติดต่องาน เอ่อ แก้ไขพลังงานตัวเลข เปลี่ยนชื่อนามสกุลก็ติดต่อมาตามช่องทางได้เลย ขอบคุณช่วยการไลค์ขอบคุณช่วยการ subscribe ขอบคุณช่วยการเดินทาง ขอบคุณที่เดินร่วมทางกับอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกสัญลักษณ์ที่สามกับคนที่ที่ว่า ถ้าคุณเงียบหายไปเลยเขาจะรู้สึกอย่างไรนะคะ ก็เป็นดวงแบบโดยรวม อย่าซีเรียสอย่าเครียดกับผลการทำนายนะ เดี๋ยวดูสถานการณ์คุณและเขานะคะ ถ้าตรงก็ไปดูกันต่อ ถ้าไม่ตรงก็ลองเลือกกองอื่นดูเนาะ Four of Cups อืม บางคนอาจถูกดึงเข้าไปในความสัมพันธ์ที่มีเกินกว่าเราสองคน มีคุณกว่าเขาสองคนนะคะ Four of Swords เอ้ยยังคาราคาซังอยู่เนาะ เป็นความสัมพันธ์อาจจะมีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง ยังแก้ไขปัญหาไม่ได้นะ มีการเข้าๆออกอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ อืม สิบถ้วย หกถ้วยนะคะ เอ่อ สถานการณ์บางคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์เป็น Friend with Benefit แล้วก็อาจจะมีบุค เอ่อ คนใดคนหนึ่งในที่นี้ เอ่อ มีบุคคลที่สามนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณจะพัฒนาไม่ได้เนาะ อย่างมากก็จะเป็นแค่คนรู้จักกันเป็นเพื่อนเก่ากันนะคะ เอ่อ ไม่มีสถานะอะไรนะคะ อืม Knight of Pentacles อืม Four of Cups Knight of Pentacles สองเหรียญหกถ้วย Four of Swords เนาะ หนึ่งดาบ ห้าดาบ แต่อาจารย์มองว่าคุณก็ถอยๆออกจากสถานการณ์นี้แล้วนะคะ แต่ก็ยังมีการเข้าเข้าออกออกอยู่ในความสัมพันธ์เนาะ King of Cups สิบถ้วย Queen of Cups ห้าเหรียญ ถอยออกมาแต่ยังถอยไม่สุดนะคะ จากหน้าไพ่เนาะ ถอยออกมายังถอยไม่สุด เห็นเรื่องของความเป็นความสัมพันธ์ที่เป็น Third Party คาบเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่รักเราสองสามคนมากเลย ถูกดึงเข้าไปในความสัมพันธ์ที่เกินกว่าคุณและเขาเท่านั้นนะคะ เป็น Friend with Benefit เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนด้วย สถานการณ์ตอนนี้คือถอยออกมานะคะ ถอยออกมาจากความสัมพันธ์นะ ก็มีการ action อยู่ในความสัมพันธ์อยู่เนาะ คุณน่ะยังมีใจให้เขาอยู่นะ คุณยังรักเขาอยู่ เพียงแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้เหมือนปัญหาเรื่องเดิมๆมันสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ คุณยังไม่พร้อมที่จะกลับไปเผชิญกับตรงนั้น ที่ผ่านมาเหมือนเขาไม่ค่อยจะแก้ไขปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์กับให้คุณสักเท่าไหร่ เหมือนเขานิ่งเฉยแล้วก็ปล่อยให้มันคลาคาซังกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ของคุณจะเป็นในลักษณะนี้เนาะ เขาหรือคุณอาจจะเกิดใน ธาตุดินพฤษภกรกฎธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกได้นะคะ อืม อ่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันต่อนะ ว่าถ้าคุณเงียบหายไปเลยเขาจะรู้สึกอย่างไร เขาจะรู้สึกอย่างไร แจ้งประชาสัมพันธ์เปิดคอร์สเรียนอ่านไพ่ทาโร่ขั้นพื้นฐานนะคะ Basic Course เนาะ เอ่อ เป็นคอร์สกลุ่มเราจะเรียนกันใน สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอ่อ สอนทุกอย่างที่อาจารย์รู้ให้กับคุณนะคะ สี่วันนี้จัดเต็ม <laughs> พอสอนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ สอนให้แบบ เออ หลักๆที่คุณเอาไปใช้ได้ ดูดวงตัวเองก็ได้ หรือว่าจะไปหารายได้พิเศษก็ได้ แน่นอนใครเรียนจบคอร์สนี้ไปต้องอ่านไพ่ได้ค่ะ อันนี้คือเป็นการการันตีจากอาจารย์ แต่ว่าการันตีแล้วสิ่งที่จำเป็นสำหรับคุณก็คือการฝึกฝนนะคะ ถ้าสนใจก็จองที่เรียนกันได้นะคะ เข้าเรียนไม่ได้ก็มีคลิปเรียนวิดีโอให้ทบทวนย้อนหลังเนาะ ถ้าเขา เอ่อ คุณเงียบหายไปจากเขา เขาจะรู้สึกอย่างไรคะ King of Wands The Tower หนึ่งไม้ King of Wands The Tower หนึ่งไม้ สิบถ้วย Ten of Wands เขาจะรู้สึกยังไง เขาไปจากคุณไม่ได้อะค่ะ เขาจะมีการแสดงท่าทีอยู่นะว่าเขา เอ่อ ยังอยู่ ยังอยากอยู่ในชีวิตของคุณ แต่เขาก็ยอมรับสภาพกับการที่คุณตัดสินใจ ถ้าคุณจะไปจากชีวิตเขาจริงๆนะคะ ในลักษณะแบบนี้เนาะ หนึ่งไม้ ห้าไม้ สามไม้ สิบถ้วย เอ่อ Judgment บางคู่บางเคสอาจจะเป็นครอบครัวกันแล้วก็ได้นะคะ อาจารย์เห็นอย่างนี้เนาะ เพราะสิบถ้วยแล้วก็ Judgment น่ะ เป็นครอบครัวเป็นคนรักกัน แล้วก็มีการเลิกราจบจากกันมาแล้วนะ เอ่อ แต่ว่ามันก็จะมีการกลับมาสานความสัมพันธ์กันต่อ อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในที่นี้มีคนอื่นไปแล้วนะคะ หน้าไพ่นี้นะ The Star ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณเงียบหายไปจริงๆ เขาจะรู้สึกอย่างไร เขาอะไม่เคยที่จะลืมเลือนคุณไปได้หรอกค่ะ เนาะ ในความรู้สึกของเขา เขายังอยากจะทำงานอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณอีก แต่เขาไม่ได้คาดหวังนะ เขาไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะกลับไปเป็นความสัมพันธ์แบบเดิม ไม่ได้คาดหวังจะกลับไปเป็นคนรักของคุณแบบเดิม ไม่ได้คาดหวังว่าคุณกับเขาจะรักกันได้เหมือนเดิมนะ เขายอมรับในความเป็นจริงในปัจจุบันนี้กับความสัมพันธ์ที่มันจบลง เพราะฉะนั้นคุณเงียบหายไปเขายอมรับความเป็นจริงได้นะคะ ยอมรับว่าเอออะไรมันเกิดขึ้น ความเป็นจริงคืออะไรนะ เอ่อ ถึงแม้ภายในใจส่วนลึกๆ เขาก็ยังมีความคิดที่ว่า เอ่อ จะกลับมา แต่เขาไม่ได้กลับมาที่จะเป็นคนรักกับคุณนะคะ จะกลับมาเป็นคนคนหนึ่งที่เคยดูแลกันและกัน บางคนเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อน เป็นคนรักกันมากๆ แล้วก็มีการจบจากแยกย้ายมา เขามองว่าคุณก็เป็นพื้นที่แห่งความสุขและความสบายใจ เป็นคนที่เคยอยู่เคียงข้างเขา และคุณปัจจุบันนี้คุณก็ยังเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกมีความสุขได้นะ คุณเป็นความหวังนะ คุณเป็นเปรียบเสมือนเป็นครอบครัว คนคนหนึ่งใน ในชีวิตของเขานะคะ The Star ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ คุณเงียบหายไปเลย เขาจะรู้สึกอย่างไร ยอมรับความเป็นจริงได้แล้วค่ะ นะว่าความสัมพันธ์นี้มันจบลงแล้ว สิ่งที่เขามีในชีวิตตอนนี้หรือความรู้สึกที่มีก็คือเขาก็จะไม่ไปไหนจากคุณหรอก แต่เขาจะทำงานในความสัมพันธ์ที่อยู่ห่างๆแบบห่วงๆ ดูคุณ มองคุณ แล้วอย่างมีความหวังและรู้สึกดี แล้วก็มีความปรารถนาดีที่มีต่อคุณ ถ้ามีการ work หรือทำงานในความสัมพันธ์ เอ่อ หากัน เขาก็ไม่ได้คิดจะปรารถนา เอ่อ ปรารถนาขนาดที่ว่าจะกลับมาเป็นคนรักกันขนาดนั้น แต่มันยังมีความรู้สึกดี ความที่เราต่างคนต่างเคยเติมเต็มซึ่งกันและกัน ตรงนั้นมันรู้สึกดี รู้สึกดี แล้วก็มีความสุข แล้วคุณก็เป็นคนหนึ่งที่ มีความอบอุ่นให้มันเป็นเหมือนครอบครัวค่ะ คุณน่ะเป็นคนที่เติมเต็มเขาอยู่เสมอ The Star แต่เขาก็สะดวกกับการที่อยู่อย่างนี้ ถ้าคุณเลือกที่จะอยู่เท่านี้นะคะเนาะเขาก็นิ่งเหมือนกันนะ เขาก็ไม่ได้แสดงออกอะไรนะคะเออนิ่งดูท่าทีของคุณเหมือนกัน คุณคือพูดง่ายๆว่าถ้าคุณอยากจะพัฒนากับเขาต่อ คุณก็ต้องเป็นคนเปิดนะคะ อยากเกิดก็เปิดมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ action อะไร เขาก็นิ่งๆไปแบบนี้ แล้วก็เขาก็ไม่ก้าวล่วงคุณด้วยนะคะ ไม่ก้าวล่วงมาบังคับคุณหรือแสดงออกว่าอยากให้คุณกลับมาในความสัมพันธ์ เพราะว่าเขาเคารพการตัดสินใจของคุณค่ะ โอเคก็จบให้เนาะเขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมังกรราศีกุม โอเคนะคะ ก็จบเรียบร้อย เป็นดวงแบบโดยรวม อย่าซีเรียส อย่าเครียดกับผลการทำนาย สนใจดูดวงส่วนตัว ลงคอร์สเรียน จัดหาเบอร์โทรศัพท์นะคะ แก้ไขเรื่องพลังงานตัวเลข เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลก็ติดต่อติดต่อตามช่องทางได้เลย ขอบคุณทุกการไลค์ขอบคุณทุกการ Subscribe ขอบคุณทุกการเดินทาง ขอบคุณที่เดินร่วมทางกับอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ